คุณพ่อคะ อากาศชายทะเลสดชื่นมากเลยนะคะ
ใช่ลูก ลมเย็นมากเลย พลอยจ๊ะ พลอยเห็นตัวเลขที่อยู่ข้างๆห่วงยางไหมลูก
เห็นค่ะคุณพ่อ
มีตัวเลขอะไรบ้างจ๊ะ
มีเลข5เลข4และเลข2ค่ะ เอามารวมกันจะได้542ค่ะ
พลอยรู้ไหมว่าจำนวน 542 สามารถเขียนในรูปกระจายได้อย่างไร
ไม่ทราบค่ะคุณพ่อ
ถ้าอย่างนั้นพ่อจะกระจายตัวเลขให้พลอยดูนะ พลอยเห็นห่วงยางที่กองอยู่ตรงด้านหน้าเราไหมลูก
เห็นค่ะคุณพ่อ
ถ้ากำหนดให้ห่วงยางสีแดงอยู่ในหลักหน่วย ห่วงยางสีน้ำเงินอยู่ในหลักสิบ และสีส้มอยู่ในหลักร้อย พลอยดูซิว่าห่วงยางแต่ละสีมีทั้งหมดกี่ห่วงและห่วงยางทั้งหมดแสดงจำนวนเท่าไหร่
ค่ะคุณพ่อ ห่วงยางสีแดงมีทั้งหมด2ห่วง ห่วงยางสีน้ำเงินมีทั้งหมด4ห่วง และห่วงยางสีส้มมีทั้งหมด5ห่วง ดังนั้นห่วงยางทั้งหมดจึงแทนจำนวน542ใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ ถ้าพลอยเข้าใจแล้ว เรามาดูค่าของตัวเลขแต่ละหลักกันดีกว่า
ดีค่ะคุณพ่อ
542 คือ 500 กับ 40 กับ 2 หน่วย 5 อยู่ในหลักร้อย มีค่า 500 4 อยู่ในหลักสิบ มีค่า 40 2 อยู่ในหลักหน่วย มีค่า 2 542 ในรูปกระจายได้ดังนี้ 542 เท่ากับ 500 บวก 40 บวก 2เป็นยังไงบ้างพลอย พอจะเขียนค่าประจำหลักของตัวเลขและเขียนจำนวนในรูปกระจายได้หรือเปล่าจ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาฝึกในเรื่องนี้กันต่อนะ ถ้ามีห่วงยางในหลักหน่วย 3 ห่วง หลักสิบ 2 ห่วง หลักร้อย 1 ห่วง หลักพัน 5 ห่วง และหลักหมื่น 2 ห่วง จะแสดงจำนวนเท่าไหร่
25,123 ค่ะ 25,123 คือ 20,000 กับ 5,000 กับ 100 กับ 20 กับ 3 หน่วยค่ะ 2 อยู่ในหลักหมื่น มีค่า 20,000 5 อยู่ในหลักพัน มีค่า 5,000 1 อยู่ในหลักร้อย มีค่า 100 2 อยู่ในหลักสิบ มีค่า 20 3 อยู่ในหลักหน่วย มีค่า 3 ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องจ้ะลูก แล้ว 25,123 เขียนในรูปกระจายได้อย่างไรจ๊ะ
25,123 สามารถเขียนในรูปกระจายได้ดังนี้ค่ะ 25,123 เท่ากับ 20,000 บวก 5,000 บวก 100 บวก 20 บวก 3
19,475 มีค่าประจำหลักดังนี้ค่ะ 1 อยู่ในหลักหมื่น มีค่า 10,000 9 อยู่ในหลักพัน มีค่า 9,000 4 อยู่ในหลักร้อย มีค่า 400 7 อยู่ในหลักสิบ มีค่า 70 5 อยู่ในหลักหน่วย มีค่า 5 ค่ะ 19,475 ก็สามารถเขียนในรูปกระจายได้ก็คือ 19,475 เท่ากับ 10,000 บวก 9,000 บวก 400 บวก 70 บวก 5 คุณพ่อคะ พลอยอยากเล่นน้ำแล้วล่ะค่ะ พลอยขอไปเช่าห่วงยางก่อนนะคะ
จ้าลูก อย่าลงไปเล่นลึกมากนักนะ
ค่ะ คุณพ่อ
สวัสดีนักเรียนชั้นป .2/1 ทุกคนนะคะ เรามาเจอกันอีกแล้วกับคาบเรียนวิชาคณิตศาสตร์หลักกับคุณครูว่านนะคะ วันนี้เรายังใช้หนังสือคณิตศาสตร์สิงคโปร์ชั้นป .3 เล่ม 1 เล่มนี้นะคะสำหรับเรื่องที่นักเรียนได้เรียนไปเมื่อกี้จากการดูคลิปวิดีโอจำได้ไหมคะ เป็นเรื่องการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปการกระจายใช่ไหมคะ นักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะ เดี๋ยวครูจะมาทบทวนให้นักเรียนดูอีกรอบหนึ่งนะคะ นักเรียนดูตัวเลขในกระดาษนะคะ มีตัวเลขทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย มีตัวเลขทั้งหมด 5 ตัวนะคะ มาดูตัวเลขแรกคือเลขอะไรคะ เลข 5 5 ตัวนี้อยู่ในหลักอะไรคะ 5 ตัวนี้อยู่ในหลักหน่วยใช่ไหมคะ มีค่าเท่ากับตัวมันเองก็คือมีค่าเท่ากับ 5 นั่นเองนะคะ มาดู 9 ตัวนี้นะคะ 9 อยู่ในหลักอะไรเอ่ย 9 อยู่ในหลัก 10 นั่นเองก็มีค่าเท่ากับ 90 นะคะ ต่อไปเลข 4 4 ตัวนี้อยู่ในหลักอะไรเอ่ย 4 ตัวนี้อยู่ในหลักร้อยนะคะ ก็มีค่าเท่ากับ 400 เสร็จแล้ว 1 ตัวนี้อยู่ในหลักอะไรคะ 1 อยู่ในหลักพัน ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 1,000 นั่นเองนะคะ ต่อมา 2 ตัวนี้ล่ะ 2 อยู่ในหลักอะไรเอ่ย หลักหมื่น ใช่ไหมคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 20,000 นั่นเองนะคะ นี่คือการเขียนตัวเลขในรูปการกระจายนะคะ เลขตัวนี้เราอ่านว่าอะไรเอ่ย 21,495 เวลานักเรียนเขียนตัวเลขในรูปการกระจายเนี่ย ก็เกิดจาก 20,000 บวกกับ 1,000 บวกกับ 400 บวกกับ 90 แล้วก็บวกกับ 5 นั่นเองนะคะ อย่างตัวอย่างอีกข้อหนึ่งอ่ะ มีเลขมาให้ 52,736 ถ้าเราจะเขียนตัวเลขนี้ในรูปการกระจาย เราจะเขียนได้ยังไงเอ่ย มาดูตัวเลขแรก 6 ใช่ไหมคะ อยู่ในหลักหน่วย ก็มีค่าเท่ากับ 6 3 อยู่ในหลักอะไรเอ่ย อยู่ในหลัก 10 ก็มีค่าเท่ากับ 30 7 อยู่ในหลักร้อย มีค่าเท่ากับ 700 2 อยู่ในหลักพัน มีค่าเท่ากับ 2,000 5 อยู่ในหลักหมื่น ก็มีค่าเท่ากับ 50,000 นั่นเองนะคะ แล้วการเขียนตัวเลขในรูปการกระจายของตัวเลขนี้ก็เท่ากับ 50,000 บวก 2,000 บวก 700 บวก 30 แล้วก็บวกกับ 6 นี่คือตัวอย่างของการเขียนตัวเลขในรูปการกระจายนะคะอ่ะให้นักเรียนเตรียมหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา หยิบมาแล้วใช่ไหมคะ แล้วให้นักเรียนเปิดไปเลยที่หน้า 12 วันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดแต่หน้า 12 เนี่ย เดี๋ยวเราจะทำพร้อมกันนะคะ แล้วการบ้านของเราเนี่ยจะเป็นหน้าที่ 13 จนถึงหน้าที่ 15 นะคะอ่ะมาดูข้อที่ 1 เลย เดี๋ยวเราทำพร้อมกันนะคะ ข้อที่ 1 เนี่ยเขามีตัวเลขมาให้ 5 ตัวใช่ไหม อ่านว่าอะไรเอ่ย 93,428 เขาถามว่าเลขโดด 9 อยู่ในหลักอะไร เลข 9 อยู่ในหลักอะไรคะ เราก็นับหน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น อยู่ในหลักหมื่น นักเรียนก็เขียนไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หมื่น เสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อมาข้อที่ 2 เลขโดด 4 อยู่ในหลักอะไร เลขโดดเลข 4 ตัวนี้อยู่ในหลักอะไร เราก็นับเลยค่ะ หน่วย 10 ร้อย แสดงว่าอยู่ในหลักอะไรคะ หลักร้อย นักเรียนก็เขียนร้อยลงไปเลยค่ะ เขียนตามครูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ต่อมาข้อที่ 3 เลขโดด 3 เลข 3 ตัวนี้ อยู่ในหลักอะไรเอ่ย เราก็นับเลยค่ะ หน่วย 10 ร้อย พัน ใช่ไหมคะ อยู่ในหลักพัน นักเรียนก็เขียนไปเลย พัน ทำได้ไหมคะ ต่อมานะคะ นักเรียนดูตอนที่ 2 ค่ะ ตอนที่ 2 เนี่ยเขาให้นักเรียนเติมจำนวนที่หายไป เป็นการเขียนตัวเลขในรูปการกระจายนั่นเอง เติมจำนวนที่หายไปให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่ 1 5,735 ใช่ไหมคะ เกิดจาก 5,000 บวกอะไรคะ เลขอะไรหายไปเอ่ย 7 แล้ว 7 อยู่ในหลักอะไรคะ หลักร้อยก็มีค่าเท่ากับ 700เติมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ จำนวนที่หายไปก็คือ 700 นั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่ 2 นะคะ 8,012 ตัวเลขที่หายไปคือเลขอะไรคะ นักเรียนไม่ต้องไปสนใจเลข 0 นะคะ แสดงว่าตัวเลขที่หายไปคือเลขอะไรเอ่ย เลข 8 แล้ว 8 อยู่ในหลักพันนะคะ เลขที่หายไปก็คือเลข 8,000 ก็จะอ่านว่า 8,012 นะคะ ต่อมาข้อที่ 3 นะคะ 72,541 นะคะ ตัวเลขที่หายไปคือเลขอะไรเอ่ย 70,000 นั่นเองนะคะ นักเรียนก็เขียน 70,000 ไป ดูเลข 0 ให้ครบนะคะ 70,000 และอะไรหายไปอีกคะ คือเลข 2 แล้ว 2 อยู่ในหลักอะไรเอ่ย หลักพันก็มีค่าเท่ากับ 2,000 เติม 2,000 ไปเลยค่ะ 72,541 ครบถ้วนนะคะ ทำทันไหมคะ ค่อยๆเขียนนะคะ ต่อมามาดูงานในวันนี้ดีกว่านะคะ งานในวันนี้ครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด ตอนที่ 1 ถึงตอนที่ 7 นะคะ ก็คือหน้าที่ 13 ถึงหน้าที่ 5 แต่ว่าเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังทีละ 1 ข้อยกตัวอย่างทีละข้อ และให้นักเรียนเนี่ยลองไปทำดูนะคะ ข้อที่ 1 ตอนที่ 1 นะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยเติมคำตอบลงในช่องว่างนะคะ 4,298 เลขโดดเลขอะไรอยู่ในหลักพัน เลขอะไรคะ เลขอะไรอยู่ในหลักพัน เลข 4 นักเรียนก็เติมเลข 4 ลงไปเลย ทำได้ไหม ต่อมาข้อที่ 2 6,250 เลขโดดเลขอะไร มีค่าเท่ากับ 50 เลขอะไรคะ ก็คือเลขอะไรล่ะ ที่อยู่ในหลัก 10 คือเลข 5 ใช่ไหมคะ นักเรียนก็เขียนเลข 5 ลงไปเลยที่เหลือ 2 ข้อนักเรียนลองฝึกทำนะคะ ต่อมาข้อที่ 2 ตอนที่ 2 เขาให้นักเรียน วงกลมนะคะ ล้อมรอบจำนวนที่ตรงกับข้อมูลที่กำหนดให้ตอบได้มากกว่า 1 จำนวนนะคะ ก็คือบางข้อเนี่ยอาจจะมี2คำตอบก็ได้ อย่างข้อที่ 1 เขาบอกว่าเลขโดด 6 อยู่ในหลักร้อย นักเรียนก็ลองไปดูสิคะจำนวนทั้ง 5 จำนวนนี้เลข 6 ตัวไหนอยู่ในหลักร้อยบ้าง มาเริ่มจากจำนวนแรก เลข 6 อยู่ในหลักอะไรคะ หลักหน่วยไม่ใช่และจำนวนที่ 2 เลข 6 มี 3 ตัวเลยอยู่ในหลักอะไรบ้าง หลัก 10 หลักพัน แล้วก็หลักหมื่นก็ไม่ใช่นะคะ มาดูข้อที่ 3 เลข 6 อยู่ในหลักอะไรคะ หลักร้อยใช่ไหมใช่ นักเรียนก็วงกลมลงไปเลยนะคะ ต่อมามาดูจำนวนที่ 4 เลข 6 อยู่ในหลักอะไร หลัก 10 ไม่ใช่นะคะ มาดูจำนวนสุดท้าย เลข 6 อยู่ในหลักอะไรคะ หลักร้อยเราได้อีกจำนวนแล้ว เราก็วงกลมลงไปเลย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อมาข้อที่ 2เขาถามว่าเลข 4 อยู่ในหลักพัน นักเรียนก็ดูซิว่าเลข 4 จำนวนไหนที่อยู่ในหลักพันนะคะ นักเรียนก็วงกลมลงไปนะคะ อีก 3 แล้วก็อีก 4 ข้อเนี่ย ข้อ 3 กับข้อ 4 เนี่ยเหมือนกันเลยนะคะ ต่อมามาดูตอนที่ 3 นะคะ ตอนที่ 3 เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยสร้างจำนวนจากบัตรตัวเลข 4 ใบเนี้ย ตามจากบัตรที่เขามีให้ 4 ใบนี้นะคะ ต้องเรียงจำนวนให้ถูกต้องด้วยนะคะ หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นนะคะ เรามาดูจำนวนที่มากที่สุดนะคะ อย่างข้อที่ 1 จำนวนไหนจำนวนมากที่สุดเอ่ย 2,000 นักเรียนก็เขียนเลข 2 ลงไปเลย ต่อจาก 2,000 เป็นอะไรคะ 100 ก็เขียนเลข 1 ต่อไปเป็นอะไรคะ หลัก 10 ก็คือ 70 แล้วก็ 5 ก็จะกลายเป็น 2,175 นั่นเองนะคะ ข้อ 2 ข้อ 3 ลองฝึกทำดูนะคะ ถ้าตัวเลขในหลักไหนไม่มีให้นักเรียนเติม0ไปนะคะ อย่างข้อนี้เนี่ยมี 9 มี 300 มี 10 แล้วก็มี 80,000 ใช่ไหมคะ ก็จะมีหลักหมื่น หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย แต่ไม่มีหลักพัน นักเรียนก็เติมตัวเลข0ลงไปในหลักพันนะคะ ต่อมามาดูแบบฝึกหัดตอนที่ 4 นะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ตอนที่ 4 เนี่ยเขาให้นักเรียนนะคะ เขียนเลขประจำหลัก โดยเขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ อย่างเขาบอกว่ามีเลขมาให้ 56,789 เรามาดูกันว่าเลขโดด 6 อยู่ในหลักอะไรเอ่ย เลข 6 อยู่ในหลักอะไรคะ หลักพัน นักเรียนก็เขียนไป พัน แบบนี้นะคะลองฝึกทำดูนะ ต่อมาตอนที่ 5 นะคะ ตอนที่ 5 เนี่ยมีเลขอะไรมาให้ 49,286 เขาถามว่าเลขโดดอะไรอยู่ในหลักพัน เลขอะไรอยู่ในหลักพันคะ คือเลข 9 นักเรียนก็เขียนเลข 9 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ยากเลย ต่อมาตอนที่ 6 นะคะ เขาให้นักเรียนเติมจำนวนที่หายไปให้ถูกต้องนะคะ เหมือนการเขียนตัวเลขในรูปการกระจายที่ครูยกตัวอย่างนะคะ อย่างข้อนี้ ข้อที่ 1 63,274 ใช่ไหมคะเกิดจาก 60,000 บวก 3,000 แล้วก็บวกกับอะไรคะ เลขอะไรหายไป 200 นักเรียนก็เติม 200 เลย แล้วก็ 70 บวก 4 นะคะ ข้อที่ 2 89,127 เกิดจากเลขอะไรคะ 80,000 นักเรียนก็เขียน 80,000 เลย 80,000 บวกกับ 9,000 บวก 100 บวก 20 แล้วก็บวก 7 อีก 2 ข้อลองฝึกทำนะคะ ต่อมาตอนสุดท้ายตอนที่ 7 นะคะ เขาให้นักเรียนเนี่ยสร้างจำนวนที่มี 5 หลัก ที่มี 5 หลักก็คือเลขหลักอะไรเอ่ย หลักหมื่นนั่นเองนะคะ จากข้อมูลที่กำหนดให้โดยจำนวนแต่ละหลักเนี่ยจะต้องไม่ซ้ำกันนะคะ ก็คือเขามีเลขอะไรบ้าง เลข2เลข9เลข6เลข5เลข0นักเรียนก็สร้างจำนวนขึ้นมา5หลักโดยที่ตัวเลขเนี่ยจะต้องไม่ ซ้ำกันแล้วมาอ่านคำสั่งกันนะคะ ข้อที่1เขาบอกว่ายังไงเอ่ย เขียน เลขโดดในหลักหมื่น และหลักพันเป็นจำนวนคี่ เขียนเลขโดดที่อยู่ในหลักหมื่น นะคะและหลัก พันเป็นจำนวนคี่ เลขโดด0ให้อยู่ในหลักร้อยกำหนดเลยว่า0เนี่ยจะต้องอยู่ในหลักร้อย จำนวนจะมีทั้งหมด5หลัก นะคะก็คือ0อยู่ในหลักร้อยแล้วเลขในหลักหมื่นกับเลขในหลักพันจะต้องเป็นจำนวนคี่จำนวนคี่คือจำนวนอะไรบ้างนะคะจำนวนคี่ก็คือมี9กับอะไรเอ่ย กับ5นะคะแล้ว0 0เนี่ยนักเรียนจะต้องให้อยู่ในหลักร้อยเท่านั้น ก็คือตัวหน้าเนี่ยจะต้องเป็น5กับ9 9กับ5แบบนี้ได้ค่ะ มาดูเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้นะคะเขียนจำนวน5หลักก็คืออย่างตัวแรกนะคะ ให้9กับ5นะคะหลักหมื่นหลักพันเป็นจำนวนคี่ใช่ไหม ตัวเลขก็5 9 5ก่อนก็ได้9 5 0จะต้องอยู่ในหลักอะไรคะ หลักร้อยเท่านั้นนะคะ9 5 0เหลือตัวเลขอะไร2 6นักเรียนก็เติมไปเลย ต่อมาอันนี้เรา9 5แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นอะไรคะ5 9บ้าง5 9 0เมื่อกี้2 6แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นอะไรคะ6 2ทำได้ไหมคะต่อมามีอะไรอีก คะ จะเป็น5 9อันนี้เป็น6 2แล้วใช่ไหม0แล้วก็เป็น2 6ต่อมาเป็นอะไรคะ9 5บ้าง9 5 0เมื่อกี้2 6แล้วก็เป็นอะไรคะ ก็เป็น6 2เห็นไหมคะว่าตัวเลขแต่ละตัวเนี่ยจะเป็นจำนวนที่ไม่ซ้ำกันเลยนะคะต่อมามาดูตอนที่2นักเรียนลองฝึกทำนะคะตอนที่2เนี่ยเขาให้นักเรียนเขียนเลขโดด ในหลักพัน นะคะ เขียนเลขโดดในหลักพันและหลักร้อยเป็นจำนวนคู่ที่ไม่ใช่ศูนย์ หลักพัน กับหลักร้อย จะต้องเป็น2ตัวนี้ นะคะที่ไม่ใช่0และเขียนเลขโดด0อยู่ในหลักหน่วย ตัวเลขในหลักหน่วยด้านหลังจะต้องเป็น0เท่านั้น แล้วจำนวนเนี่ยจะต้องมี5หลักทำเหมือนแบบนี้ค่ะสลับกันไปสลับกันมาตามเงื่อนไขที่เขากำหนดให้นะคะนักเรียนลองฝึกทำดูนะคะ หลังจากที่นักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะ ก็คือทำตอนที่1ถึงตอนที่7หน้าที่13ถึงหน้าที่15เสร็จแล้วนะคะให้นักเรียนเนี่ยถ่ายรูปนะคะให้ชัดเจนส่งมาให้ครูตรวจในเพจใต้ลิงก์นี้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวครูจะตรวจแล้วก็เช็ครายชื่อนักเรียนที่ส่งงานให้ นะคะและนักเรียนเนี่ยอย่าลืมกลับไปท่องแม่สูตรคูณแม่2ถึงแม่12นะคะแล้วเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราก็ยังอยู่ในแบบฝึกหัดเล่มนี้อยู่นะคะก็คือคณิตศาสตร์สิงคโปร์ป.3 เล่ม1ค่อนข้างจะยากหน่อยแต่เราก็จะค่อยๆทำความเข้าใจไปด้วยกันนะคะและเดี๋ยวเราเจอกันใหม่กับบทเรียนครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ